มา
มันนั่งกินแล้วไม่ใช่แล้ว
หลายร้อยปีที่แล้วกลายเป็นที่นับถือ
ใช่เดี๋ยวเดินคนไม่ยุ่งเลย
เชื้อสายแอฟริกันอเมริกันมาจนถึงทุกวันนี้
เออพ่อดีกินเลยปลาหมึกอะ
การลอยออกไปนี่ฉันไม่แน่ใจว่าเป็นความเชื่ออย่างไรบ้างนะคะ แต่ก็ถือว่า
มีปลาหมึกเหนียวเหนียวอยู่ในตู้เย็นเนอะ
อันนี้ไม่เหนียว
ให้ชมกัน
ไม่ค่ะ
ที่หาชมได้
ในตู้เย็น
เหมือนกันนะในต่างประเทศนะครับในช่วงนี้เราพักกันสักครู่ช่วงหน้านะครับเอาใจแฟนๆวอลเลย์บอลกันหน่อยนะว่าไทยของเราจะได้เป็นเจ้าภาพรอบชิง
น้ำจิ้มอะไรก็เอาเลยเนี่ยนี่ก็ได้แล้วเนี่ย น้ำจิ้มเดียวกันเนี่ยแม่ใส่ถั่วเนี่ยไม่ไอ้นั่นน่ะ
ติดตามรายละเอียดกันนะครับ
ตอนแล้วนะพี่ไหนอะ
แต่อันนี้มันเรา
ย้อนหลัง
สวัสดีปีใหม่
ปีใหม่แล้ว
2567ฉลองปีใหม่
22บอกแล้วต้องหายมากิน
ฉลองปีใหม่ 25
ไม่เห็นหน้าพ่อเลยเพราะหน้าพ่อตรงนี้
สวัสดีสวัสดีปีใหม่นะจ๊ะนะจ๊ะน้องสาวมาจากเทียนทะเลน้องสาวมาจากเทียนทะเลเอาปลาหมึกกุ้งหอยปูปลามาฉลอง สวัสดีปีใหม่ 2567 ขอทุกคนมีความสุข
ไม่เสร็จแล้วเก็บกล้องไว้
ให้ร่ำรวยถูกหวยจ้าสวัสดีนะจ๊ะนะจ๊ะ
เดี๋ยวมันล้มหรืออะไร
มันอยู่ข้างในแล้ว
มีหน้าที่กิน
เขาดันไปหยัดกว่า13,000เขายังค้างไว้ด้วย
ทำผมทุกวันผมเลยเสียวนๆไป แต่ยาว่าไม่เพราะย่าใช้แพนทีนสูตรผสานไมโครโฟวิตามิน
แม่ป่ะ
ผมเงาสวยมีน้ำหนัก
คิดถึงหลานตั้งนาน
ผมแพนทีนสวยได้ไม่หงอโชค
ไปเอาอะไรอีกไหม
สุขสันต์วันเกิดครับแม่ วิกส์วาโปรับมีส่วนประกอบของเมนทอลและยูคาลิปตัสการบูรที่ช่วยบรรเทาอาการคัดจมูกและลดอาการอันเนื่องจากหวัดวิกส์วาโปรับยาทาระเหยบรรเทาอาการคัดจมูกชนิดขี้ผึ้งอ่านคำเตือนฉลากก่อนใช้ยา
ย่าง
คุณอาจเลี่ยงฝุ่นและมลภาวะ
แต่มันจะได้ทุกทีอ่ะ
กะมาพอดี
แต่คุณลองใช้ดาวนี่การ์เด้นบลูได้ด้วยเทคโนโลยี anti-dust ช่วยปกป้องเสื้อผ้าจากฝุ่นมลภาวะ ให้คุณสดชื่นได้ทั้งวัน
ต้องดาวนี่การ์เด้นบลู
กินได้เลยอ่ะไม่รีบไอ้หอยเมื่อกี้เธอเอามาไว้ไหนวะ
ไม่อยากเสียลุคเพราะหัวมันจากรังแคมัน Head and Shoulder สูตรใหม่บอกลารังแคมัน
เจ๊ยังไม่ต้องมันกินหอยทอดอยู่เจ๊กินให้อิ่มก่อน
ไม่ใช่เอาเดี๋ยวแล้ว
ได้ไหมส่งออนไลน์ได้ไหมออส
เขาหลีแก๊สไว้
หอยทอดออนไลน์
ให้ทุกวันในตอน
เออมือแล้วกินให้อิ่มเลยป้า
ชามละ50 บาทคุณซื้อไหมวะ
กาแฟปรุงสำเร็จชนิด32 ใน1
ทำแล้วไม่ได้กำไรเลยดูทำไป
ด้วยกลิ่นกาแฟอาราบิก้า
หอยนางรม50 บาทเนี่ยเอากำไรที่ไหนมา
กลมกล่อมด้วยรสชาติเข้มข้น
วิ่งบอกว่าวันนี้ดีใจ
ให้ ความหวานแทนน้ำตาล
จะลุกไปไหนเนี่ย
จากซูคราโรส และสารสกัดจากหญ้าหวานเพิ่มความมันนุ่มละมุนจากครีมเทียมจากน้ำมันมะพร้าว
หอยนางรมไม่ได้เราจะ
มาพร้อมส่วนประกอบสำคัญ
หอยนางรมวันนั้นไปที่เล่าให้ฟังไปกิน
32 ชนิด ที่ บรรจุไว้ในหนึ่งซอง
นึกอยากยังไงไม่รู้ไปสั่ง
พิเศษวันนี้ ซื้อ 3 กล่อง แถมฟรี 1 กล่อง มูลค่ารวม 2,360 บาท จากเพียงแค่ 1,190 บาทเท่านั้น
แต่จริงๆเราอยากทำให้กินหลายรอบนี่
02 114 3030 หรือสั่งซื้อผ่านไลน์ @shopmoney
ความอยากแต่ที่กินว่าอะไรขิงเขามีนะแต่ออส่วนเขาใส่ถุงงอกให้นะ
2566 ถึง 30 มิถุนายน 2567
แล้วกุ้งมันสุกยัง
เอาสวย
เดี๋ยวว่า
แล้วก็ป๋องเต็มทั้งสองลูกเลยใส่ก้าง
นี่นี่ตอนนี้ลูก
เอาเลยมาเกี่ยว
นู้นลูกข้างหลังลูก
ๆวันนี้กุ้งนะกินไม่มีหมดนะกินนะ
เดี๋ยวแม่ไปปรุง
ยัง
ไม่ต้มยำอ่ะ
ยังกินให้อิ่มก่อน
เอาบอกหยุด
น้องน้องอุตส่าห์ดีใจ
ไม่ใช่เดี๋ยวอ๋อจะกินข้าว
นี่ไง
ไม่เป็นไรมีอย่างอื่นกินไปก่อน
ต้องหมูก็ไปหั่นมา
ไม่ใส่ถุง
ให้มันย่อยให้มันนั่นก่อนให้มันย่อยก่อน หลานน่ะมันเป็นคนเหมือนคนอื่นใครชิมหอยแครงเนี่ยวะ
ไปแข่งเสื้อไปถึงกำลังงุมม้ามอยู่
สุก
ไม่ต้อง
โดนด่าไหม
เอาไว้
สุกไหม
วางคอสมา
แต่ที่ว่าลวกนั่นไปมันเหนียวฉันกะว่าจะไม่ให้มันเหนียวไงได้ไหมล่ะ
ได้จ้ะ
มันนั่นไหมมันสุกไหม
น้ำหอยนี่นี่นี่
ซุป
ทำบุญ
อาไม่เอาเหนียวเหมือนพ่อ
แต่ของพ่อน่าจะบอกว่ายังไม่สุก
ทำบ่อยทำบ่อย
แล้ว
เอา
คนเดียว
ใช่
แต่หลาย ๆ คนนะ
ใช่
เอาใจหลานสุกมากอาว่ามันเหนียว
ให้เขาไปกินหอยแมงภู่แทน
อะไรเหรอปลาหมึกเหรอ
หอย
แม่เขาทำเอง
แต่ให้โบนด้วยดิไปเลย
แกะไปแล้ว
ไหนๆก็เปิดแล้ว
แกะแล้วไปแล้ว
ไม่ได้หรอก
กินเพื่อขา
น้ำจิ้มน้ำจิ้มเดียวกันหมด
ขาวันซื้อมาเป็นกิโลเลยวันลงไปนู่นมาไอ้
อ๋อถ้าออกถ้าอยาก
ตรงนั้นมีถ้วยไหมโบโบเอ้ยมัน
ร้านไอ้ที่น่ะตรงนั้นชามไป
เนี่ยเอาเองอ่ะ
นั่นแหละ
โอ้ยกินเถอะ
เรียบร้อยกินได้เรื่อยๆยันทุ่ม
สนุกดีสนุกดีวันนี้
ถ้าเรากินเร็วเดี๋ยวอิ่มเร็ว
ไม่มีถ้วยว่ะเดี๋ยวอาไปเอาถ้วยก่อน
มี
ย่างอะไรไว้อบกินแล้ว
เอาอบอบอบกบไว้อบกบไว้
ไม่ใช่
ไม่ใช่กุ้งกุ้ง
เฮ้ยอย่าลืม
ตัวใหญ่เลยเรา
อย่าลืมนะในตัวนะอย่าลืมในตัวนะ
ชามใหญ่
มันยังไม่แห้งยังไม่ไหม้
ไปเอาถ้วยไหม
ไม่ได้
รัดให้อาไปหน่อย
แกไปดูกุ้งดู
นี่อ่ะ
มีนำซ้ำยังตกตายด้วยแกงกบของกูอีกโอ้โห มันโคตรอร่อย
คุณค่าที่คัดสรรมาอย่างดีกว่าสองพันเ
ยกไปเลยของเราอะของเราคนเดียวจะเอาไว้
แล้วนี่ยังกินบอกกันเท่าไหร่จะกินได้
หนูเพิ่งไปกลับมา
ไอ้สิ่งที่ห่วงคือกลัวอะไรบ้างวะ
ราดไปเลยราดไปเลยราดไปของเรา
เพราะงานเยอะ รถลาแบบ
ลาไปเลยจานนี่
ไม่มีต้องทำงานใช่ไหม
ช่วงนี้งานเยอะจริง
เออ
เดี๋ยว
บางทีไม่ใช่เออ
เออราดไปเลยกับปู
จ้า
ว่าถ้ารักให้แม่มากับพ่อสองคนมาฮะเขาก็ไม่มาโอ้แล้วเมย์เขาไม่มา
สะดวกซื้อสนุกช็อปที่ช็อป
อ๋อบอกจะแทะไก่ให้หน่อย
ผมสวยทันสมัยส่ง
แทะเลย
แทะอะไรลุงไปเอาดิ
ผม ที่นิราวัน
ลุงไปปรุงดิ
จำหน่ายเฮเซลสโน
ใช่เขาจะกินกับข้าว
จากรุ่นสู่รุ่น
ลุงไปเอามาก่อนไป
เข้มข้นจากกาแฟอาราบิก้าอร่อยถูกใจคนชอบกาแฟ
ลุงก็กำลังเพลิน
ไก่ตรงนี้เราก็เคี้ยวดูด
เขาไปเอามาให้
กินนี่ก่อนกินกุ้งหอยปูปลาเท้าไก่
ขอจานจะ
เท้าไก่ทำยังไงก็ใส่ถุงกลับบ้านได้นะออสนะ
ไทยเราได้รับสิทธิ์เป็นเจ้าภาพนะครับในการแข่งขันวอลเลย์บอล
งั้นน่ากินหัวอยู่
2024 รอบชิงชนะเลิศนะครับไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้กันนะครับเมื่อวานนี้คุณสุดาวัน
ใส่ถุงใส่ปิ่นโตแล้วไปเถอะถึงบ้านก็ดีเอาเชื่อลุง
การท่องเที่ยวและกีฬาเป็นประธานในการลงนามความร่วมมือระหว่าง
อะไรตรงนี้อะไรก็ใส่ใส่
กีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย
บ้านไม่ต้องซื้อใหม่
กับสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ
เยี่ยมพ่อ
ในการที่จะให้สิทธิ์ไทยเรา
กินที่นี่ไปเลยนะ
การจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง
กินที่นี่ไปเลยแหละไม่ต้องไปถุงใหม่
รอบชิงชนะเลิศนะครับ
เขาใส่ไว้ให้มัน
เมื่อวานนี้นะครับไม่ได้มีแค่คุณสุดาวันนะครับ
หัว
หัวอะไร
พรใช้บางอย่างครับนายก
นี่ไง
สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย แล้วก็มิสเตอร์ฟาบิโออาเซเวโดนะครับ
เดี๋ยวติดกับข้าวโลที่ปกติไปเอาอันเนี้ยเอาอันเนี้ย
นะครับโดยมีนักตบลูกยางสาว
มันมีมันนะ
มันมีมัน
งานนี้
กินกับข้าว
มีไข่มีไข่
คุณสุดาวันบอกว่ารัฐบาลมีนโยบายที่จะผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทย
มีมันด้วย
โดยมีกีฬาวอลเลย์บอลหญิงของไทย
สั่งมาต้องการ
เป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อน
ใช่เดี๋ยวแม่เขาก็ปรุงให้
เจอคำสั่งแม่คำเดียวนะลองจ้าบเลยทั้งร้านมีเท่าไหร่เอาให้หมด
การจัดการมหกรรมกีฬาระดับนานาชาติ
บอกแม่อย่าไปล้อเล่นกับเขานะไอ้บ่อเนี่ยมันมีมา3 โลไอ้บ่อข้างในมีอีกเป็น10 โลเลยนะแม่
มันอย่าให้เยอะขนาดนั้น
ตอนนี้จะพยายามทำให้ดีที่สุดเพราะถือเป็นโอกาสดีนะครับที่ทีมสาวไทย
นี่ก็อร่อย
จะได้เป็นหนึ่งในแปดทีมที่ร่วมการแข่งขัน
กุ้งดูทรงว่าจะพอไหมไม่งั้นหนูจะได้ไปลงเพิ่ม
เออลงไปเลยลงไปเลย
ขณะที่คุณก้อง
ย่างไปเลยลูก
ครับผู้ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยก็ยืนยันนะครับว่าสนามการแข่ง
ควันขโมงเลยอ่ะ
ชนะเลิศก็คืออินดอร์สเตเดียมหัวหมาก
แป๊บนึงเดี๋ยวหนูไป
มีความพร้อม
เฮ้ยพ่อมึง
อะไร
ขามันน้ำหยดลงขาฉัน
ก็มีมั่งนะเล็กหน่อยก็มีมั่งนะแหมโดนน้ำหน่อยมัน
ได้เดี๋ยวมันเข้าไปห้องผมมันเหม็นคาว
น้ำหอยมันหล่นไปหน่อยนี่ก็
ไม่ได้ดีขึ้นเท่าไหร่
เขาจะกินปลาหมึก
3สัปดาห์นะครับโดยจะ
ใกล้ๆมีดเดี๋ยวจะโดนมีดเดี๋ยว
คนตัดมันเดือดร้อน
ใจเย็น
ต้องมานั่งตู้เนี่ย
รอบสุดท้ายในสัปดาห์ที่4ที่ประเทศไทยของเราโปรแกรมนะครับสัปดาห์แรกจะแข่งขันที่กรุงริโอเดจาเนโรประเทศบราซิลนะครับในช่วงระหว่างวันที่ 14 ถึง 19 พฤษภาคมนี้โดยมี
ข้าวหอยแครงใช้ได้ไหม
ไม่ได้โคตรอร่อย
พ่อทำเองอะแห้งเลย
ส่วนสัปดาห์
เนี่ยบอกอร่อย ขอน้ำจิ้ม
เสาร์ครับที่ 18 พฤษภาคม
นั่งแล้วมันงอขึ้นมา
ไทยจีนอิตาลีบราซิล
มัน
เนเธอร์แลนด์และฝรั่งเศสส่วนสัปดาห์
ได้แล้วเหรออ่ะ
แข่งขันกันที่ฮ่องกงครับช่วงระหว่างวันที่
ไม่ไปเอา
มิถุนายน
ต้มยำให้หรือว่าอาไปเอาต้มยำให้เอา
ไปปิดตะแกรงเนี่ยไอ้หนูเราจะไปปิดตะแกรงหน่อยไป
ปิดแล้วจ้ะเดี๋ยวตักไอ้นี่สามีก่อน
เอาเลยเอาเลย
ทะเลาะลำไยลูกเดียวพอนี่แกเนี้ย
เออกินเถอะ
โอ้โหลำไยจังมาก
พี่โด่งเชื่อฉันนะไม่ตาย
ตายแกไปเผาเขาด้วยนะ
โอ้ยถ้าเกิดกินไม่ได้เนี่ยนะไปเชื่อฉันนะถ้ากินได้มันยังไม่ตายเชื่อนะ
วันนี้ดีใจมาก
อร่อย
แล้วคนนี้โชคดีนะ
ที่อาขัดจังหวะส่งให้อาดงอ่ะ
เอาไม่เป็นไร
ไม่จะได้ป้าจะได้กิน
เป็นใจ
ใช่เป็นใจ
เราเต็มที่เลย
ต้องมาภาวะประวง
อาเดินละนี่ก่อนด้วย
อะไรเยี่ยม
รอบสุดท้ายแล้วก็จะเหลืออีก5ทีมต้องมาลุ้นให้ทีมชาติไทยของเรา
กินคนละตัวเลยนะปูอ่ะนับคนมาเลย
เออพ่อมาเอา
คนละตัว
ผมคนเดียวก็จะครบคน
นับคนมาเลยแล้วก็มีอยู่เท่านี้ดี
ให้พ่อมาเอา
เขางงร้อนค่ะแม่โทรมาสั่งเลยถ้าแม่ช้าไอ้คนนั้นเขาจะเอาเขามาหลักล้าน
สนามแตกแน่นอนนะคุณแน่นอน
คนขายเขาก็ดีนะเขาบอกป้าเขาเอาแล้ว
ไปดูอีกหนึ่งชนิดกีฬากันหน่อย
เสร็จเลย
เหมือน
กินเยอะดีว่ะอ๋อผมชอบเขามากำลังแบบกำลังดีกำลังโตอ้าว
ถ้ากินอิ่มๆมันก็กินไม่ค่อยลงนะ
ทำไม
แต่ช่วงประดังอ่ะ
เขาอิ่ม
ช่วงประดังอ่ะปีใหม่ถึงไอ้นั่นไอ้นี่อะไรโอ้
โอ้กิน
ล่อล่ามี
เรากินอะไรกันวะปีใหม่เราไม่ได้กินอะไรไม่ได้ไปไหนเลยเนี่ย
ไม่ได้ไปไหนอ่ะ
โก้พี่เจ้าเขาไม่นุ่นมั่งดีมาก
กินธรรมดา
ปีใหม่ก็ทอดกันเทียงออจริงอาจจะทอดทำไมมันไม่ให้ดำเจ้านี้ก็มีสูตรใหม่มาเขาบอกต้องทอดเป็นน้ำ
ใช่
ลุงทอดน้ำมันใส่ไปไงก็ดำ
เห็นเขาทอดกันอยู่ใส่น้ำหน่อยเดียวได้
เราก็เลยกิน
พอน้ำงวดเท่าไหร่น้ำงวดเมื่อไหร่ก็เสร็จ
แล้วฉันใช้อบ
เราก็เลยกินมันทั้งน้ำดำๆมันนะ
อบเอาก็ได้
เขาอยากได้นี่บ้านเขาเห็นข้างบ้านใช้หม้ออบลมร้อน
อบแล้วมันดีไม่ต้องกิน
แต่ไม่ใช่แบบแก้วๆนะแบบไอ้แก้วๆเออ
กล้วยเกยอ่ะอบแล้วเหมือนย่างนะวันนั้นอบ
นี่ก็มีอยู่บ้านเรา
เขาเห็นในนี่
ลักษณะของป้าคล้ายป้านั่นแหละ
บ้านเราก็มี
ป้าเป็นแต่ของป้าเปิดฝาบนใช่ไหมอันนี้เขาชักเอาไง
ช่างดีกว่านั่นแห้งเลยอ่ะ
แห้งแล้วมารีดน้ำมันนะนะ
ใบอะไรวะ
ของที่บ้านยังไม่รีดเท่าไหร่
อ๋อใบอะไร
พันกว่าบาท
โถเดี๋ยวซื้อเมียลูก
มีนั่นแล้วไม่ต้อง
ของแค่นี้ก็โถเมียต้องการ
เพื่อนเพื่อนยูทูบเป็นพยาน
อันนี้คือแม่
ไม่ใช่นี่เจ้านี้เจ้านี้นี่บอสเมียเราต้องการปะโถแค่เตายังไม่ถึงล้านเลย
เอารางวัลไหม
เนี่ยอย่าลืมนะกิจบอกไงวะลงวิดีโอด้วยนะไม่ว่าคือหวานเกินไป
ปิดกล้องยังเก่งยังใช่ไหม
มันกระพริบก็นั่นแหละ
ที่ 6 กุมภาพันธ์นี้ส่วน2คู่นะครับรอบ8ทีมสุดท้ายจะเตะกันในเวลา 18:30 น.หรือว่า 6:30 นของวันนี้อิหร่านจะเจอกับญี่ปุ่นและตอน4 ทุ่ม
อาไม่ได้ขอบกับกลัวไม่เห็นร้าน
แล้วก็หมึกยอดเยี่ยมอ่ะ
ยอดทุกอย่างเลย
เนื้อหนึบ
ไม่ตอนนี้ไอ้รักเป็นย่างอบเป็นไม่ย่างเลย
เนื้อหนึบเนื้อหนึบ
ไม่พอเห็นเฮ้ยสีเริ่มแห้งปุ๊บไม่งั้นอ่ะรอบก่อนโอ้โห
ช่วยไม่ได้
มันอะไรนี่เลย
เดี๋ยวรัดนะ
จ้า
จ้ายังไม่รู้เลย รัดก็ได้ยินใช่ไหม
ครับ
เขาบอกไม่ต้องซื้ออะไรมาเยอะ แล้วยังไม่ต้องมาน่ะซื้อมาสองตัวน่ะ
ไม่ต้องซื้อเยอะ
สี่แยกวัดคูหาสวรรค์ระยะทาง
ซื้อเยอะมาพี่จะกินเยอะ
มีนายมงคลตรีกิจจา
ไอ้กินน้อยๆกินน้อย
เรารู้หลักแล้ววันหลังเราก็ย่างสบายแล้วใช่ไหม
เออ
เป็นแล้วไง
เป็นแล้ว
แล้วไม่ต้องมาติดเตาทะเลาะกันด้วยลุงใส่ไอ้นี่เลยอัดให้เต็มที่เลยเตาแก๊สเผาให้มันแหลกให้สุก
เอาละ
เผาเออเผาให้สุกเลยไม่ต้องมานั่ง
อันนี้ก็ได้
มันได้หมดเลย
คือเรามาสุมมานานไม่ได้หรอกบ้านเราทีนี้มาสุมด้วยอะไรมันไม่ติดมาง่ายๆหรอกใช่ป่ะมันชื้น
โทรป้าเล็กก่อนวัดเขาแวะร้านตรงที่ป้าเล็กมาซื้อน้ำหอมอะไร
แก่ถนน
อ๋อ
ไตรโลกนาถ
มีน้ำยาทำน้ำยาจาน
และถนน
ป้าเล็กก็ไม่รับ
นี่เตรียมให้บานเลยจานจาน
และที่ถนน
ใจไม่ดีแล้ว
เห็นยังใต้โต๊ะ
จะไปรับอะไรแล้วก็เอาไปติด
ไม่กล้าบอกใครเลย
เห็นหรือยังใต้โต๊ะ
อยู่ในรถคนเดียวออสขึ้นมา
ไอ้โต๊ะวางให้แล้ว
โทรหาป้ายัง
ป้าเขาเตรียมให้แล้ว
โทรแล้ว
อะไร
ยาล้างจานโอ้โหนี่ใครเนี่ย
กินไปเถอะ
อร่อยจริงเลยเนี่ยเห็นแล้ว
ลุงฉีกนี่ฉีกขึ้นมาเล็กๆเดี๋ยวเคี้ยวไม่
ไม่ฟันเขาดีเขามีที่เยอะ
เห็น จะกินปลาหมึกติดคอตายดังเลย
ลุงอย่าพูดอยู่ เดี๋ยวลุง
งานนี้ปีใหม่
ไม่ใช่
2567
อยู่ในตู้เย็นนะนะ
กินปลาหมึกติดคอตาย
ออสมาฉันก็ลืม
หากันตึง
คนทำกับข้าวให้ฉันกินน่ะ
เออ
แล้วก็ทำให้ฉันกินมาตลอดหาเพื่อนก็ซื้อปลาหมึกกัน
ติดคอ
ติดคออะไรก็ซื้อปลาหมึกแบบเนี้ยมาให้กระถุงหนึ่ง
อ๋อ
เขาก็กินกินแล้วหนูรักฟันเข้าไปไม่ใช่บาทสองบาทนะ
อ๋อใช่ใช่
5,000
ไอ้หมื่น
เขาไม่แช่น้ำมาดิ
ไม่รู้เขาว่าเราว่ากินของเขาทุกวัน
ได้ไปทุบเอามา
เอาอะไรป่ะเอาอะไรก็บอกนะ
ปัญญามีนะที่ยง
เราโต๊ะไปนั่ง
ไม่มีที่นั่งครอบครัวเราใหญ่
ดูไอ้ศักดิ์สิทธิ์เนี่ย
นี่นะศักดิ์สิทธิ์ในช่องเนี้ย
ไม่ใช่นี่มันช่อง30
หอยมันเค็มไปหน่อยว่าลุง
ดูก็แบบนี้นะ
หอยที่ฉันซื้อมามันเค็มไปหน่อยถ้าจะแกงหรือจะทำอะไรแค่น้ำ
บอกแล้วตอนปิ่งแม่ใส่ไปไงหอยพวกนี้บางทีแค่ล้างน้ำยังเค็มเลยนะไอ้หอยเนี่ย
เป็นรายการทั่วไป
แต่แกงคงได้อยู่ขี้เกียจมาแกะ
ใส่เกลือใส่อะไรในหอยต้มอ่ะก็มีหอยนางรมให้เขากินอย่างดีเลยเขาจะกินหอยผู้
แกงไอ้เนี่ยดี
แล้วแต่มีอยู่
แต่แกงก็ไม่ต้องใส่น้ำปลา
แช่น้ำก่อนเมื่อกี้เราไม่ทันได้แช่
ก็เพื่อให้คุณผู้ชมได้
หลานไม่นั่งดูแล้ว
เป็นสำคัญ
ไปย่าง
ร้านไอ้ร้านไปเฝ้าไอ้นั่นเฝ้ากุ้งเฮ้ยปิดเตายัง
ทางรายการ
ปิดแล้ว
แกะปิดแล้ว
พูดสองรอบแล้ว
นี้ด้วยจากใจจริง
ฉันน่ะห่วงตายหาจะออกจากบ้าน
สนับสนุนโด
เยอะนะแกะเยอะนะดูเลย
หลอดไฟ LED สว่างนานไม่กลัวดับ
ลอยเป้าลูก
ไม่ได้โอเค
อร่อยนุ่มชุ่ม
มันใช้ได้ไหม
มันเลยหัวขุน
ไข่ใช้ได้ไหมหรือไม่ค่อยแน่น
นั่นนั่น
เป็นน้ำอ่ะนะ
มันแพ้เลยเฮ้ยกินดูดเลยลูก
อยู่มันเอาไม่ออก
กินที่จริงน่าจะห่างช้อนลูกเนี่ย
อันนั้นหมดแล้ว
เอามาตรงผมไม่มีที่จับ
เนื้อหนวด
เล็กโอ้โหไม่จะมันเลยหนวดเล็กๆไม่เอาหนวดวางไว้วางนี้เออ
ทำไมมานั่งแถวนี้แล้วเนี่ยแม่หมด
วันนี้ตอนแรกก็ทำหน้าที่แทนมา
ไม่รู้จะมีหรือเปล่า
เอง
รอมากี่ปีแล้วเนี่ยครับผมว่าครึ่งศตวรรษแล้วครับครึ่งทศวรรษครึ่งทศวรรษ
เดี๋ยวนี้ช่อง7ไม่มีนะเรามีสองคนเนี้ย
เออออกตัวไอ้นี่
มันอยู่ช่อง7ด้วย
ไอ้สักไอ้นี่เขาเป็นอะไรกันนั่นนะอีกคืนที่มาอีอะไรวะเล่นละครเล่นเป็นแฟนกันปะ
อ๋อไอ้นุ้ย
เออไอ้นุ้ยกินไอ้อะไรนะคืนเนี้ย
ไม่เอาไม่
เออนี่เป็นแฟนกัน
เดี๋ยวเขามีผัวแล้วเดี๋ยว
โอ้โหจุดีบามีสามีแล้วมีลูกแล้ว
เป็นเด็กนี่ป่ะเด็กหนุ่มเก่าอ่ะ
จับไม่ค่อยดี
เฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ไปไหนลูก
ปิดไม่ต้องปิดไม่ต้องใจเลย
เอาไปเลยเอาไปเลย
เริ่มเลอะเทอะแล้ว
ล้างมือก่อน
ครับนะครับ